ก็มีหลักการทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็จะต้องมีเป้าหมายนะที่ชัดเจนนะครับ ข้อที่สองก็คือต้องมีการควบคุมอาหารนะครับ ข้อที่สามก็คือการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะครับสำหรับผู้ลดน้ำหนัก แล้วก็ข้อสี่ก็คือสติและวินัยครับ
ครับเรามาคุยเรื่องกับหลักการข้อที่หนึ่งเลยนะครับเกี่ยวกับเป้าหมายนะครับคุณหมอมีเป้าหมายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ โดยทั่วไปเนี่ยการลดน้ำหนักเนี่ยมันจะเพื่อสุขภาพนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะมีเพื่อให้มีรูปร่างหน้าตาที่ดีขึ้นนะครับ หรือว่ามีกิจกรรมบางอย่างเช่นการรับปริญญาหรือการแต่งงานครับ
อ๋อเป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับต่อไปเป็นข้อสองนะครับซึ่งสำคัญมากก็คือการควบคุมอาหารนะครับซึ่งการควบคุมอาหารนี้เป็นปัจจัยหลักเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักนะครับเราต้องพูดคุยกับเรื่องของพลังงานแคลอรี่นะครับให้คุณหมออธิบายเรื่องแคลอรี่หน่อยครับว่าเราจะต้องกินเข้าไปเท่าไหร่ออกมาเท่าไหร่ในแต่ละวันนะครับ
ครับ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการพลังงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทานอาหารที่ให้พลังงานไม่เกินประมาณสัก
ครับผม
หนึ่งพัน
ครับ
นะครับ ร่างกายก็จะมีการขาดพลังงานนะครับ แล้วก็จะมีการดึงเอา ไขมันส่วนที่เราสะสมไว้นะครับ ออกมาเป็นพลังงานใช้ครับ
อ๋อครับส่วนอาหารหลักๆก็มีทั้งหมดสี่แบบด้วยกันในการควบคุมอาหารนะครับอันแรกก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีนไขมันและก็กลุ่มไฟเบอร์นะครับคุณหมอมีหลักการยังไงบ้างครับในการควบคุมอาหารแต่ละประเภทเรามาเริ่มต้นจากคาร์โบไฮเดรตก่อนนะครับว่าอาหาร
ครับ
low carb เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อาหาร low carbohydrate ก็คือการทานข้าวให้มันลดลงนั่นเองนะครับ นะครับ โดยเฉพาะมื้อเย็นนะครับเพราะว่า
ครับผม
หลังจากทานข้าวไปแล้วเราก็จะนอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานเยอะก็จะเป็นพลังงานที่มันเหลืออยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ สมองใช้น้ำตาลเป็นพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นการทาน
ครับ
คาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะข้าวมื้อเช้าก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ครับ ในเรื่องของข้าวนะครับก็แนะนำเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ซึ่งจะทำให้ มีความอยู่ท้องมากขึ้น เพราะว่าย่อยได้ยาก นะครับ นอกจากนี้เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของผลไม้ เพราะว่าผลไม้ก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ผลไม้ที่แนะนำก็คือจะเป็นฝรั่งกับกล้วยน้ำว้า นอกจากนี้ก็ต้องระวังในเรื่องเครื่องดื่มนะครับ น้ำหวานต่างๆ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่า สำหรับท่านที่ติดกาแฟนะครับ แนะนำให้เป็นกาแฟดำถ้วยเล็กๆนะครับอาจจะเติมน้ำตาลได้ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ช้อนครึ่งก็พอแล้วครับ
ครับกลุ่มอาหารไขมันครับ low fat เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
สำหรับ low fat นะครับ ก็คือเป็นการวิธีการประกอบอาหารนะครับ การประกอบอาหารวิธีการผัดการทอดนะครับ รวมทั้งอาหารพวกใส่กะทิ
ครับ
นะครับ ตลอดจนหอมเจียวกระเทียมเจียวที่เราโรยพวกตามก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะครับ ช่วงนี้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงครับ
ครับแล้วมีวิธีการแนะนำเกี่ยวกับการปรุงอาหารที่ไม่ใช้น้ำมันบ้างไหมครับ
สำหรับวิธีการประกอบอาหารที่ไม่ใช่น้ำมันวิธีอื่นๆนะมีเยอะเลยนะครับ
ครับ
เช่นการต้ม ปิ้ง ลวกนึ่งย่างนะครับพวกนี้ก็ไม่มีการใช้น้ำมันนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วงลดน้ำหนักครับ
ครับสำหรับอาหารกลุ่มต่อไปนะครับก็คือโปรตีนครับ high protein เป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับช่วงลดน้ำหนักนะครับพลังงานที่เข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อย
ครับ
นะครับการทานอาหารประเภทโปรตีนในปริมาณที่เพิ่มขึ้นจะสำคัญอย่างมากนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเน้นย้ำนะครับเพราะว่าโปรตีนจะทำให้เราอยู่ท้องมากขึ้นนะครับและจะทำให้เราไม่หิวง่ายครับ
ครับผมและสุดท้ายนะครับกลุ่มไฟเบอร์นะครับในช่วงลดน้ำหนักเราจะต้องทานอาหารประเภท high fiber ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับ high fiber ครับ
ครับคือในช่วงการลดน้ำหนักเนี่ยปริมาณอาหารที่เข้าสู่ร่างกายมันจะลดลงกากใยต่างๆมันจะลดลงเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทานผักเพิ่มขึ้นจะทำให้ปัญหาการท้องผูกเราลดลงครับ
ครับผม ครับเราพูดคุยเกี่ยวกับอาหารทั้งสี่กลุ่มแล้วนะครับคุณหมอมีเทคนิคเพิ่มเติมอะไรไหมครับในการควบคุมอาหารเหล่านี้นะครับ
ครับสำหรับเรื่องการทานอาหารนะฮะเทคนิคเพิ่มเติมอย่างแนะนำก็คือหนึ่งนะครับต้องทานให้ตรงเวลานะครับเพราะว่าอาหารที่เราทานแต่ละมื้อนั้นมีปริมาณที่ไม่มากเพราะฉะนั้นเราจะหิวเร็วขึ้นนะครับควรต้องทานให้ตรงเวลาประการที่สองก็คือเราอาจจะต้องเพิ่มรายการมื้ออาหารนะครับเป็นสี่มื้อด้วยกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือควรจะนอนให้ไวครับไม่ควรนอนดึกครับ
ครับผม ครับ ครับผมยิ่งนอนดึกจะยิ่งหิวใช่ไหมครับ
ใช่ครับยิ่งดึกยิ่งหิวครับ
แล้วอาหารพลังงานสูงที่ควรงดเว้นมีอะไรไหมครับ
ในช่วงนี้นะครับเรื่องเหล้าเบียร์นะครับแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยฮะควรจะต้องงดไปก่อนนะครับหลังจากที่เราควบคุมน้ำหนักได้แล้วนะครับเราถึงจะเริ่มกลับมาทานใหม่
แสดงว่าเราต้องงดงานสังสรรค์ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับควรจะต้องหลีกเลี่ยงครับ
ครับสำหรับหลักการที่สามก็คือการออกกำลังกายครับคุณหมอมีวิธีการแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกายยังไงบ้างครับ
สำหรับการออกกำลังกายนะครับ ในช่วงลดน้ำหนักนะครับก็เป็นการออกกำลังกายเบาๆนะครับต่อเนื่องประมาณสามสิบนาทีนะครับโดยเฉพาะอย่างผู้มีน้ำหนักตัวเยอะอาจจะเริ่มด้วยการเดินหรือการปั่นจักรยานครับ
ครับถ้าเราลดน้ำหนักไปสักพักหนึ่งน้ำหนักมันคงตัวไม่ลดแล้วเนี่ยคุณหมอจะมีวิธีการแนะนำยังไงเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ หลังจากที่เรา ลดน้ำหนักไปสักระยะหนึ่งนะครับร่างกายเราจะมีการปรับเข้าสู่สมดุลใหม่กับอาหารที่เรารับประทานนะครับบ่งบอกว่าการใช้พลังงานของเราเนี่ยมันยังน้อยเกินไปนะครับเราต้องขยับตัวหรือหากิจกรรมทำมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอาจจะเป็นการทำความสะอาดบ้านหรือการล้างรถนะครับ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมน้ำหนักเราก็จะเริ่มลดลงครับ
ครับเหมือนการมาทำงานนะครับก็สามารถเดินหรือปั่นจักรยานแทนการขับรถได้หรือการใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ครับเรามาถึงหลักการสุดท้ายคือหลักการที่สี่นะครับก็คือสติและการมีวินัยครับคุณหมอมีหลักการยังไงบ้างครับ
ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักหรือไม่นะครับเพราะถ้าคุณไม่มีสติไม่มีวินัยในการควบคุมอาหารเนี่ยนะครับคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จถ้าคุณแหกกฎที่คุณตั้งไว้ครั้งที่หนึ่งมันจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามตามมาครับ
ครับผม ครับผมเราก็มาคุยเกี่ยวกับหลักการทั้งสี่หลักเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มาดูว่าอุปสรรคสำคัญนะครับในช่วงแรกๆของการลดน้ำหนักมีอุปสรรคอะไรไหมครับคุณหมอครับ
ครับในช่วงสามวันแรกของการลดน้ำหนักนะครับการที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะทานปริมาณอาหารที่ลดลงและต้องควบคุมตัวเองเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับแต่ถ้าคุณสามารถผ่านสามวันแรกไปได้นะครับวันต่อๆไปจะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นครับ
ครับผมมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
นอกจากนี้คุณจะคุณควรที่จะต้องหาคำปฏิเสธนะครับที่จะปฏิเสธเพื่อนๆกรณีที่เขาชวนคุณไปสังสรรค์นอกบ้านหรือไปทานอาหารนอกบ้านเพราะคุณจะไม่สามารถควบคุมปริมาณอาหารที่ทานได้ถ้าคุณไปทานอาหารกับคนอื่น
ครับผม
นะครับ
ถ้าเราตั้งใจจะลดน้ำหนักจริงๆจังเราต้องเป่าประกาศให้เพื่อนๆรับทราบไหมครับว่าเอ้ยผมจะลดน้ำหนักแล้วนะอะไรเงี้ยคุณหมอมีเทคนิคในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ
ผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับว่าคุณไม่ควรที่จะไปแจ้งหรือว่าบอกกล่าวใครว่าคุณกำลังลดน้ำหนักแต่คุณควรที่จะมุ่งมั่นนะครับทำเงียบๆนะครับรอให้คนอื่นเขาสังเกตเอาเองนะครับถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วเขาจะมาถามและชื่นชมคุณนะครับในสิ่งที่มันทำได้ยากครับ
อ๋อเราก็จะภูมิใจที่เราลดน้ำหนักได้ใช่ไหมครับ
ครับนอกจากนี้เนี่ยคุณอาจจะหาความรู้ได้จากทางใน YouTube นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมีความรู้และผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการลดน้ำหนักมาลงข้อมูลไว้ให้นะครับซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยมีความจดจ่อในการลดน้ำหนักของตัวคุณเอง อย่างต่อเนื่องครับ
ครับผมจากที่เราพูดคุยกันมานะครับตลอดเวลานะครับก็จะพบว่าการลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากหากเรามีวินัยมีสติและสามารถชนะใจตัวเองนะครับคุณหมอหนิงทำได้ผมทำได้ทุกคนต้องทำได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณหมอหนิงมากนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ถูกต้องและถูกวิธีให้กับพวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ